3 2 1อยากให้โปรพรหมครับช่วยอวยพรให้แฟนกีฬาชาวไทยครับในช่วงปีใหม่นี้สักนิดนึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมพรหม มีสวัสดิ์นะครับ ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็อยากจะอวยพรให้แฟนกีฬาชาวไทยนะครับ มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพ แล้วก็ไปเที่ยวไหนไปฉลองปีใหม่กันที่ไหนก็ให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ในช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในบ้านเรานะครับ ก็อยากจะให้ดูแลตัวเองกันดีๆ ก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตครับผม
ช่วงนี้มีปัญหาไวรัสโควิดครับผมเรามีการดูแลเรื่องของการจัดการการแข่งขันยังไงบ้างครับโปร
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าทางมาตรการของทางรัฐบาลจะว่ายังไง ก็เราคิดว่าทางผู้จัดการแข่งขันก็ยังคงที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งผู้จัดเอง ทั้งตัวนักกีฬาเอง แล้วก็แฟนกอล์ฟที่จะเข้ามารับชมครับ เราก็ต้องรอดูว่าทางผู้จัดจะว่ายังไง ถ้าเป็นไปได้ในการจัดการแข่งขันสามารถดำเนินงานได้ก็ปีหน้าก็ช่วงอาทิตย์ที่2ก็น่าจะเริ่มทำการแข่งขันได้แล้วครับ
สภาพความพร้อมของตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็หยุดไป2เดือนนะครับ ทำไปผ่าตัดไส้ติ่งมา ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูร่างกาย ก็พยายามที่จะให้ร่างกายกลับมาให้เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เริ่มซ้อมได้ก็ระยะก็ค่อนข้างหายไปเยอะพอสมควร เพราะว่า speed เนื่องจากเราไม่ได้จับไม้กอล์ฟมานาน speed มันก็ลดลงไป ก็ตอนนี้กำลังพยายามอยู่ครับ